หมอกงามๆตอนห้าโมงแลงกว่าๆจ้ะพี่น้องกำลังสิหกโมงพี่น้องเห็นหมอกบ่ อากาศเย็นกำลังมาเยือนพี่น้อง ยามมื้อแลงก็เย็นจ้อยๆพี่น้องนี่ พากันได้หยังกินข้าวแลงพี่น้อง แล้วก็ได้ไก่ทอดแล้วจ้ะซื้อไก่อั่น ซื้อไก่อั่นไก่สับมาหมักแล้วก็ทอดพี่น้องนี่ เห็นฟ้างามๆหมอกกำลังลงเลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ภาพบรรยากาศเขานอน เขานอนเขาลมตัวพี่น้องนี่ มืดเนี่ยจักหน้อยพี่น้อง บรรยากาศงามๆยามมื้อแลงเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้องพากันรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมือคลิปกับพ่อพี่น้องนี่ สายหมอกงามๆยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะนี่ เขาเด้อพี่น้องเขาทันได้เกี่ยวเด้อจ้ะพี่น้องว่ามันเขาเกี่ยวแล้วเด้นี่ เขาทันเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ยังเป็นเขาล่มไหมพี่น้องนี่ อืม อาทิตย์กำลังจะลับโลกไปแล้วพระจันทร์กำลังสิขึ้น อยู่ทางไหนบุนี่พระจันทร์อยู่ฝั่งไหนบุพี่น้องนี่ พระจันทร์คือบ่เห็นเนาะเห็นแต่มืดๆเลย บรรยากาศยามมื้อแลงมืดๆนี่พี่น้อง บรรยากาศเขาล่มล่มก็ล่มแต่ฝั่งเดียวฝั่งนี้บ่นั่นนี่ บรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องหมอกกำลังลงเห็นบ่อยู่หม้องนั้นภูเขานี่ หมอกงามๆยามมื้อแลง ท้องฟ้าสีส้มพี่น้อง บรรยากาศพระอาทิตย์อัสดงเนาะพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องให้ถ่ายเบิ่งจักสองนาทีเนาะพี่น้องเบิ่งเขา เขาล่มจ้านี่ ถ่ายเขาล่มกับหมอกยามมื้อแลงนี่ มื้อนี้บุ้งก็ไปกรีดยางคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อเช้าอันนั้นบุ้งก็สิไปหาเป็น หยอดกรดถ้าบ่ขี้คร้านถ้าบ่ขี้คร้านบุ้งก็หยอดกรดเองข้อยก็ อยู่บ้านกับแมวแต่อาหารให้แมวกินโอ้ นกเอี้ยงคือนกหยังน้อพี่น้องนี่ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เมืองเลยก็เย็นก็หนาวเด้อจ้าพี่น้องหมอกกำลังลงพี่น้องงามๆยามมื้อแลงจ้า